สวัสดีครับท่านผู้ชมผมต่อศักดิ์นะครับ ในส่วนของวันนี้นะครับผมได้พาท่านผู้ชมออกมาดูเป็นที่ดินแปลงใหญ่นะครับเนื้อที่ สี่สิบเก้า ไร่ สามสิบแปด ตารางวานะครับในส่วนของเอกสารสิทธิ์นั้นเป็นโฉนดครุฑแดงครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นที่ดินแปลงสวยนะฮะเพราะว่ามีความโดดเด่นก็คงจะเป็นในเรื่องของทางสาธารณะที่เป็นถนนลาดยางหน้ากว้างถึง สองร้อยสามสิบ เมตร จากบริเวณของแปลงที่ดินนะครับยังมองเห็นวิวเขาหลวงนะครับจากแปลงที่ดินเนี่ยแบบเต็มตาเลยนะจากบริเวณของหน้าแปลงที่ดินนะฮะซึ่งวันนี้ผมอยู่ที่ตำบลเนินกว้าวนะครับอำเภอโกกพระจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เป็นที่ดินแปลงใหญ่เสนอขายกันในราคาไร่ละ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นซึ่งเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับขึ้นไปชมภาพมุมสูงในเรื่องของแนวขอบเขตที่ดินแปลงนี้แล้วก็เดี๋ยวลงมาตามต่อกันในเรื่องของรายละเอียดครับ จากภาพมุมสูงนะครับที่ผมให้ท่านผู้ชมได้ชมไปนะฮะก็ต้องบอกว่าตอนนี้ผมยืนอยู่บนทางสาธารณะหรือว่าทางด้านของหน้าแปลงที่ดินจะหันหน้าไปทางด้านของทิศตะวันตกนะครับตลอดแนวความยาวเนี่ยสองร้อยสามสิบ เมตร ถนนลาดยางตรงนี้ถือว่ามีความกว้างนะครับโดยประมาณหกเมตรรถสามารถสวนเลนกันได้อย่างสบายเลยแล้วก็ในส่วนของตอนนี้นะครับกำลังมีการปรับปรุงในเรื่องของเส้นทางที่ให้ดีกว่านี้นะครับก็ต้องบอกว่าในส่วนของตอนนี้อาจจะมีหลุมมีบ่อบ้างนะครับแต่ก็มีกำลังมีการพัฒนานะฮะ ก็จะอยู่ทางด้านของทิศตะวันตกนะครับ เรามาดูในส่วนของทางด้านของทิศเหนือนะครับที่ให้ท่านผู้ชมดูตามภาพในตอนนี้ ซึ่งทางเจ้าของนะครับได้ขุดลักษณะเป็นเหมือนคลองไส้ไก่นะฮะแล้วก็กระจายน้ำในแปลงพื้นที่ได้อย่างทั่วถึงนะครับแล้วก็มีลักษณะ มีทางนะครับแต่อยู่ในที่ของเรานะฮะแล้วก็จะมีสระทางด้านในอีกหนึ่งลูกนะครับเหมาะกับพื้นที่ตรงนี้เหมาะกับการที่เวลาถ้าท่านผู้ชมมาอยู่อาศัยนะครับก็ถามว่าเป็นพื้นที่ น่าทำเกษตรนะครับทำโคกหนองนาสักด้านหนึ่งนะฮะแล้วก็มีนาข้าวปล่อยให้เช่าก็ได้นะครับพื้นที่ตรงนี้สามารถการเป็นที่อยู่อาศัยได้ เรามาดูในส่วนของทางด้านของท้ายแปลงที่ดินนะครับจะอยู่ทางด้านของทิศตะวันออกตลอดแนวความยาวนะครับจะอยู่ที่สองร้อยแปดสิบเมตรนะฮะที่ดินเนี่ยจะมีลักษณะเป็นเหมือนตัว L นิดนึงนะครับแต่เวลาที่มายืนบริเวณของแปลงที่ดินเนี่ยจะให้ความรู้สึกว่ามันเป็นที่ดินแปลงใหญ่นะครับดูกว้างนะฮะสบายหูสบายตานะฮะสุดลูกหูลูกตากันเลยทีเดียว ทางด้านของทิศใต้นะครับจะอยู่ทางด้านนี้ ตลอดแนวความยาวนะครับจะอยู่ที่สองอ่าขอโทษครับอยู่ที่สามร้อยยี่สิบเมตรในส่วนของน้ำประปานะครับก็จะห่างจากแปลงที่ดินเนี่ยโดยประมาณหนึ่งกิโลนะครับแต่ทางด้านหน้าณปัจจุบันเนี่ยถือว่ามีไฟฟ้านะฮะ ห่างจากถนนลาดยางเส้นหลักนะครับก็จะเป็นเส้นอุทัยธานีโกกพระนะครับ ในส่วนของทางเนี่ยเราสามารถที่จะวิ่งไปที่ตัวเมืองจังหวัดนครสวรรค์ก็ได้นะฮะโดยประมาณยี่สิบห้ากิโลเมตร ห่างจากอำเภอโกกพระเนี่ยโดยประมาณเก้ากิโลครับท่านผู้ชม หรือว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะฮะก็จะมีเขื่อนวังร่มเกล้านะครับตอนนี้ประมาณสิบห้ากิโลถ้าท่านผู้ชมสนใจนะครับเดินทางมาดูที่ดินของเราในวันนี้โดยประมาณสองร้อยยี่สิบกิโลเท่านั้นครับนี่ซึ่งตอนนี้ผมก็กำลังเดินอยู่ทางด้านของหน้าแปลงที่ดินต่ำจากถนนนะครับโดยประมาณเมตรหนึ่งนะฮะ ลักษณะของดินพื้นที่โซนนี้นะครับก็จะออกเป็นดินร่วนนะครับเป็นดินดำ สามารถตอกบ่อบาดาลได้นะครับนี่คือถือว่าเป็นแหล่งน้ำตามธรรมชาติกับพื้นที่โซนนี้ตอกบ่อบาดาลแล้วน้ำบาดาลนะครับเป็นน้ำบาดาลที่มีคุณภาพน้ำใสนะฮะสามารถที่จะใช้น้ำได้ในตลอดทั้งปี ซึ่งตอนนี้ผมก็เดินมาที่จุดเริ่มต้นโครงการก่อสร้างนะฮะตรงนี้เขาก็กำลังที่จะพัฒนาเป็นถนนลาดยางซึ่งตามก่อนหน้านี้ก็เป็นถนนลาดยางอยู่แล้วนะครับซึ่งมันก็มีการ ชำรุดทรุดโทรมไปตามเวลานะครับซึ่งตอนนี้เขาก็อยู่ในความดูแลแล้วก็กำลังที่จะทำถนนกันนะฮะ ในส่วนของแปลงที่ดินนะครับเราก็สามารถที่จะซื้อเพื่อปล่อยให้เช่าได้นะครับนาโซนนี้ถือว่าเป็นนาที่มีคุณภาพนะครับแล้วก็ให้ผลผลิตให้ลูกข้าวที่ดีนะฮะ ปลูกป่าสามารถทำได้เลยนะครับบริเวณนี้ก็ยังมีในส่วนของบ้านคนที่อยู่อาศัยนะครับสามารถที่จะ มีแรงงานนะครับเวลาที่ท่านผู้ชม มาลงทุนปลูกป่านะฮะเราก็ต้องอาศัยคนในพื้นที่นะครับเพื่อเป็นการ ดูแลในส่วนของต้นไม้ของพวกเรานะฮะ ด้านหน้าเนี่ยนะครับสองร้อยสามสิบ เมตร ก็ถือว่าเป็นที่ดินหน้ากว้าง สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างนะครับซื้อไปแล้วเรามีบริการหลังการขายนะครับไม่ว่าจะ ขุดสระถมดินนะครับก็ไปตามดูกันได้ในส่วนของในรีวิวเนี่ยนะฮะที่ผมบอกกับท่านผู้ชมไปว่าทางด้านของทิศเหนือเนี่ยมีลักษณะเป็นเหมือนคลองไส้ไก่ครับ ดูสะอาดตานะครับกับที่ดินของเราในวันนี้นะฮะ เอาละครับสำหรับท่านใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้ในส่วนของวันนี้ผมต่อศักดิ์ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้พบกัน อี พี หน้า สวัสดีครับ